สัปดาห์นี้ความรักของชาวราศีธนูอยู่ในจังหวะของการมองเห็นความจริงของหัวใจ คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องหยุดเพื่อทบทวนว่า ความสัมพันธ์นี้ยังตอบโจทย์หัวใจของคุณหรือไม่ ไพ่บอกว่าคุณเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ใช่การรอคอยอย่างไม่มีจุดหมาย แต่คือการเลือกสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบและเติบโต ความสัมพันธ์บางอย่างอาจชะลอตัวลงชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้คุณได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า คุณต้องการอะไรจากความรักจริง ๆ คนที่โชคดีที่สุดในเรื่องความรัก คือคนที่ได้เจอคนที่เสมอกันทั้งศีลศรัทธา ปัญญา จาคะ รวมถึงฐานะด้วย หากใครยังไม่พบขอให้ได้พบในเร็ววันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ไพ่ใบแรก The Hangman คือพลังของการหยุดเพื่อเข้าใจ คุณอาจรู้สึกว่าความรักของคุณกำลังนิ่ง หรืออีกฝ่ายดูห่างเหิน ไม่แน่ใจในทิศทางความสัมพันธ์ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่พลังของการจบ มันคือช่วงเวลาที่จักรวาลให้คุณหยุด เพื่อมองสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมใหม่ บางครั้งเมื่อคุณถอยหลังเพียงก้าวเดียว คุณจะเห็นภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้น ไพ่กำลังบอกว่าอย่ารีบตัดสิน อย่าเร่งรัด ปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆ เปิดเผยในเวลาของมัน ไพ่ใบที่ 2 อัศวินไม้เท้า คือพลังแห่งการเคลื่อนไหวและความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกบางอย่างอาจกลับมาชัดเจนอีกครั้ง หลังจากช่วงที่นิ่งไป หรือบางคนอาจมีคนใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงอีกครั้ง ไพ่ใบนี้บอกว่าความรักของคุณกำลังจะกลับมามีชีวิตชีวา เพียงแต่ต้องระวังอย่าให้ความรีบเร่ง หรือความตื่นเต้นชั่ววูบมาทำให้หลงทาง ความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาพร้อมความตั้งใจและความเข้าใจไม่ใช่แค่แรงดึงดูด และไพ่ใบสุดท้าย 8 ถ้วย คือพลังของการเดินจากสิ่งที่ไม่เติมเต็ม บางคนอาจถึงจุดที่ต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่พยายามอาจไม่ตอบหัวใจอีกต่อไป ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย แต่คือการเลือกเดินออกจากความเหนื่อยเพื่อหาความสงบในใจ บางครั้งการจากลาไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่คือการเริ่มต้นของการรักตัวเองอีกครั้ง สำหรับชาวธนูความรักในสัปดาห์นี้คือการตัดสินด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ คุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ บางคนจะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่สดใสกว่าเดิม บางคนจะได้เรียนรู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการโดดเดี่ยว ไพ่กำลังบอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ขอเพียงฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดี แล้วคุณจะพบว่าเส้นทางของความรักในตอนนี้กำลังพาคุณไปสู่การเติบโตที่แท้จริงครับ สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ